ราชินีปีศาจบอกให้ผมไปเป็นเจ้าบ่าว The Demon Queen Told Me to Be Her Groom ตอนที่ แปด พิธีเสริมผนึกถาวรเริ่มต้นขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ลูเซียยืนอยู่ตรงข้ามไฮภายในวงเวทโบราณนางเริ่มร่ายมนต์ด้วยภาษาของปีศาจที่เก่าแก่ และทรงพลังเสียงร่ายมนต์ของนางก้องกังวานไปทั่วห้องโถงผนังห้อง และเสาหินเริ่มส่องประกายสีม่วงเข้มไฮปิดตาลง และเริ่มถ่ายโอนพลังแสงบริสุทธิ์ทั้งหมดเข้าสู่ผนึกพลังงานไหลจากร่างกายของเขาเข้าสู่ร่างกายของลูเซียก่อนจะถูกส่งต่อไปยังแกนกลางของห้องโถงที่ผนึกนี่คือการถ่ายโอนพลังงานที่รุนแรง และใกล้ชิดที่สุดเท่าที่เคยมีมาผนึกเริ่มส่องประกายสีทองจากพลังของไฮและสีม่วงเข้มจากพลังของลูเซีย อย่างรุนแรงความตึงเครียดของพลังงานนั้นรุนแรงจนน่ากลัวราวกับพื้นดินกำลังจะปริแตกทันใดนั้นเสียงระเบิดที่รุนแรงกว่าเสียงร่ายมนต์ก็ดังขึ้นจากทางเข้าหลักตามที่ไฮคาดการไว้ดัชเชสเอเทเนียผู้งดงาม แต่ร้ายกาจนำกลุ่มองครักษ์ของนางบุกเข้ามาในห้องโถงพิธีการโจมตีที่ผิดเวลาได้เริ่มต้นขึ้นเอเทเนียตะโกนด้วยน้ำเสียงที่ทรงอำนาจ และเต็มไปด้วยความโกรธแค้นหยุดพิธีการนี้ซะราชินีถูกควบคุม นางกำลังใช้พลังของมนุษย์ทำลายอาณาจักร ความโกลาหลเกิดขึ้นทันทีไฮหันไปมองลูเซียเขามั่นใจว่าลูเซียจะจัดการกับเอเทเนียได้ตามแผนลูเซียหันไปเผชิญหน้ากับเอเทเนียอย่างรวดเร็วนางใช้เวทมนต์ตรึงร่างของเอเทเนียไว้การวางกับดักของไฮสำเร็จแล้วแต่ในขณะที่ลูเซียกำลังควบคุมสถานการณ์ภายนอกอยู่นั้นพลังงานภายในวงเวท ก็เกิดความผันผวนอย่างรุนแรงพลังแสงบริสุทธิ์ของไฮถูกรบกวน โดยการโจมตีของเอเทเนียและผนึกโบราณที่ไม่สามารถรับพลังงานได้อีกต่อไปก็เกิดปฏิกิริยา ในขณะที่ลูเซียกำลังใช้พลังมหาศาลเพื่อควบคุมดัชเชสเอเทเนียและองครักษ์อยู่นั้นพลังงานภายในวงเวทก็เกิดความผันผวนอย่างรุนแรงพลังแสงบริสุทธิ์ของไฮที่ถูกรบกวน โดยการโจมตีของเอเทเนียได้ปะทะกับพลังงานที่กำลังหลั่งไหลจากผนึกโบราณความตึงเครียดของพลังงานถึงจุดแตกหักแสงสีทองพลังของไฮและสีม่วงเข้มพลังของลูเซีย ส่องประกายปะทะกันอย่างบ้าคลั่งจนเกิดเป็นคลื่นเสียงที่น่าขนลุกที่กระแทกเข้าใส่โสตประสาทของทุกคนในห้องผนึกโบราณที่อยู่ใต้พื้นห้องโถงเกิดปฏิกิริยาต่อต้านรอยร้าวขนาดเล็กแต่ยาวและลึกปรากฏขึ้นบนพื้นห้องโถงผนึกเกิดเสียงคำรามที่แหบแห้งและเต็มไปด้วยความวิปลาสดังมาจากใต้ดินราวกับสัตว์ร้ายที่กำลังตื่นจากความหลับไหล และที่เลวร้ายที่สุดคือพลังงานแห่งความบ้าคลั่งที่บิดเบี้ยวเริ่มรั่วไหลออกมาในปริมาณเล็กน้อยพลังงานนี้ไม่เหมือนพลังมืดของปีศาจแต่เป็นพลังที่ทำลายตรรกะและสติลูเซียกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเมื่อพลังที่ถูกถ่ายโอนถูกดึงกลับและพลังของผนึกพยายามจะดึงร่างของนางลงไปใต้พื้นดินความผิดพลาดไม่ได้เกิดจากการทรยศแต่เกิดจากอุบัติเหตุ และการแทรกแซงที่ผิดเวลาพิธีถูกยุติลงโดยทันทีลูเซียใช้พลังเฮือกสุดท้ายปิดรอยร้าวนั้นไว้ชั่วคราวก่อนจะล้มลงด้วยความอ่อนล้าให้มองเห็นด้วยความตกตะลึงมันไม่ใช่การเสริมผนึกผนึกกำลังจะแตกความพยายามที่จะปกป้องของไฮได้นำมาซึ่งความพินาศ โดยไม่ตั้งใจรอยร้าวนั้นยังคงอยู่เป็นบาดแผลขนาดใหญ่ที่ตอกย้ำถึงความล้มเหลวของพวกเขา พิธีล้มเหลวโดยสมบูรณ์ความตึงเครียดของพลังงานวิปลาสยังคงลอยอวนอยู่ในอากาศลูเซียใช้พลังเฮือกสุดท้ายตรึงเอเทเนีย และองครักษ์ไว้ก่อนจะหันมามองไฮด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธ ความเจ็บปวด และความสงสัยไฮเข้าหาลูเซียทันที เพื่อประคองนางความตั้งใจของเขาคือการปกป้องและแสดงความเสียใจท่านราชินีข้าขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจให้เกิดการรบกวน ลูเซียปัดมือของเขาออกการกระทำนี้ ไม่ได้แสดงความโกรธธรรมดา แต่เป็นการปฏิเสธการสัมผัสที่เคยเป็นพันธะผูกพันเจ้าบ่าว นางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาจนบาดลึก เจ้าคิดว่าความฉลาดแกมโกงของเจ้าจะช่วยข้าได้หรือเจ้าเกือบทำลายทุกสิ่งที่ข้าพยายามปกป้องเจ้าไม่เข้าใจหรือว่าการรบกวนนั้นมีผลอย่างไรต่อผนึกโบราณ ความเข้าใจผิดครั้งใหม่ ลูเซียโกรธไฮอย่างแท้จริงเพราะการแทรกแซงของเอเทเนียทำให้ผนึกเสียหายในขณะที่ไฮเชื่อว่าลูเซียโกรธเพราะแผนการของเขาถูกเปิดเผย และเขากลัวว่าเธอจะสงสัยในความภักดีของเขานางโกรธที่ข้าพยายามช่วยนางจัดการกับศัตรูที่อยู่เบื้องหลังไฮตระหนักว่าเขาได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเขาทำลายความไว้ใจของคนที่เขารักและต้องการปกป้องและความผิดพลาดนี้ได้เปิดรอยร้าวที่มองไม่เห็นในผนึกที่อ่อนแออยู่แล้ว ข้าเชื่อว่าข้าทำเพื่อท่าน ไฮกล่าวอย่างสิ้นหวัง ข้าพยายามกำจัดภัยคุกคามที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดตามที่ข้าเข้าใจข้าไม่เคยทรยศท่าน คำพูดของไฮยิ่งทำให้ลูเซียสับสน เพราะนางไม่เคยบอกว่ามีศัตรูที่คอยแทรกแซงอยู่เบื้องหลังแต่ลูเซียรู้ว่าเธอไม่มีเวลาทะเลาะกันรอยร้าวของผนึกต้องได้รับการแก้ไขโดยเร็วที่สุดลูเซียพยายามควบคุมอารมณ์นางรู้ว่า ต่อหน้าขุนนางที่เหลืออยู่นางต้องแสดงออกอย่างเด็ดขาดนางใช้พลังเฮือกสุดท้ายตรึงเอเทเนีย และองครักษ์ไว้ก่อนจะสั่งให้ทหารปีศาจนำตัวพวกเขาไปคุมขังอย่างเข้มงวดนางหันมาหาไฮที่ยังคงยืนอยู่เจ้าสมควรถูกลงโทษไฮเจ้าใช้ข้าเป็นเหยื่อล่อเจ้าทำลายความไว้ใจที่ข้าอุตส่าห์มอบให้เจ้า คำกล่าวหานี้รุนแรงยิ่งกว่าการถูกสังหารสำหรับไฮเพราะมันจี้ไปที่ความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของเขา ไฮไม่ปฏิเสธแต่เลือกที่จะทรุดตัวลงคุกเข่าต่อหน้าลูเซียในชุดพิธีการที่ยับยุยี่ท่ามกลางซากปรักหักพังของพิธีที่ล้มเหลวนี่คือการยอมจำนนที่เกิดจากความรักและความสำนึกผิดอย่างแท้จริง ท่านราชินีข้าเข้าใจความโกรธของท่านและท่านมีสิทธิ์ที่จะลงโทษข้าไฮกล่าวด้วยเสียงที่หนักแน่นแต่เต็มไปด้วยความทรมาน แต่ข้าไม่ได้หลอกใช้ท่านข้าพยายามกำจัดศัตรูที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดที่ข้าเชื่อว่ากำลังตามล่าท่านข้าทำไปเพราะข้ารักท่านและข้าเชื่อว่านี่คือหนทางเดียวที่จะปกป้องท่านจากภาระที่โหดร้ายนี้ได้การไถ่โทษด้วยการเสียสละ ข้าขอมอบชีวิตของข้าให้ท่านลงโทษ ไฮกล่าวจงลงโทษข้าตามความต้องการของท่านแต่ขอให้ท่านเชื่อในความภักดีของข้าขอให้ข้าได้มีโอกาสไถ่โทษความผิดพลาดนี้ ด้วยการซ่อมแซมผนึกให้สมบูรณ์ข้าจะพิสูจน์ว่าข้ามีค่าแก่ความไว้ใจของท่าน การแสดงออกถึงความรักและการเสียสละของไฮทำให้ลูเซียชะงักความโกรธของนางถูกแทนที่ด้วยความสับสน และความอ่อนโยนนางรู้ว่าการกระทำของเขาเป็นความโง่เขลาที่เกิดจากความรักแท้ลูเซียไม่ต้องการลงโทษเขาแต่ต้องรักษาหน้าต่ออาณาจักรนางจึงต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ลูเซียจ้องมองลงมาที่ร่างของไฮที่คุกเข่าอยู่นางไม่ได้แสดงสีหน้าใดๆแต่แววตาของนางเต็มไปด้วยการต่อสู้ภายในเขาโกหกแต่เขาทำเพราะรักลูเซียรู้ว่าการลงโทษด้วยความตายหรือการจองจำจะทำลายความภักดีที่เขาเพิ่งมอบให้นางต้องรักษาหน้าต่อขุนนางที่เหลืออยู่แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องตอบแทนความรักที่บริสุทธิ์ที่ไฮเพิ่งแสดงออกมา การมอบชีวิตนั้นง่ายเกินไปไฮ ลูเซียกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นุ่มลง ข้าไม่ต้องการให้เจ้าตายนางเดินเข้ามาใกล้และใช้ปลายรองเท้าบูทแตะที่คางของไฮอย่างแผ่วเบา การลงโทษที่เต็มไปด้วยความเย้ายวนโทษของเจ้าคือเจ้าต้องแบกรับความรับผิดชอบในความผิดพลาดนี้เจ้าจงใช้ความมุ่งมั่นของเจ้าซ่อมแซมรอยร้าวของผนึกภายในเจ็ดวัน ลูเซียกล่าวด้วยอำนาจสั่งการและนับจากนี้เจ้าจะต้องไม่ห่างจากสายตาของข้าเพราะข้าไม่สามารถเชื่อใจเจ้าได้อีกต่อไปเว้นแต่ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้า การลงโทษนี้คือการบังคับให้เกิดความใกล้ชิดที่ไม่อาจปฏิเสธได้ลูเซียยื่นมือออกไปหาไฮลุกขึ้นมาเจ้าบ่าวของข้าเรามีงานที่ต้องทำการยอมรับการไถ่โทษนี้ เป็นการยืนยันความรักที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดอย่างลึกซึ้ง ไฮรับมือของลูเซียและลุกขึ้นยืนด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความโล่งใจความหวังและความเข้าใจรอยร้าวของความไว้ใจยังคงอยู่แต่ถูกเชื่อมต่อใหม่ด้วยความรักที่บริสุทธิ์ที่เกิดจากความเข้าใจผิดของไฮ
ใต้เงาเพลิงสงครามฉันยืนอยู่ลำพัง แสงแห่งศรัทธาพังทลายกลางความมืดเสียงเธอแผ่วเบาเชื้อเชิญดังพันธนาการ ราชินีปีศาจในชุดขาวใต้จันทร์เลือเธอไม่มา เพื่อข้าแต่เพื่อครอบครองโซ่แห่งจุมพิษแทนคมดาบในคืนมน ฉันคือเจ้าบ่าวในปราสาทสนธยา หัวใจถูกพันธนาจากเวทมของเธอศักดิ์ศรีที่เคยมีละลายไปกับมือคู่นั้น รักต้องห้ามหรือคำสาปนิรันดร์